วันนี้เราจะมาเดินทางย้อนรอยไปบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ที่น่าทึ่งมากๆของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ไทยครับ ท่านคือโต๊ะกีแซหรือที่รู้จักกันในฐานะวลียุลล้อแห่งภูเขาทองครับ เอาละครับ เรื่องราวของท่านที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่การเป็นเงาของฟากฟ้าบนแผ่นดิน จากนั้นไปดูบททดสอบแห่งวลียุลลอเรื่องราวการบำเพ็ญเพียรยาวนาน เจ็ด ปีณสถานศักดิ์สิทธิ์จนไปถึงการบรรลุกรมัตหรือสภาวะที่อยู่เหนือตน และท้ายที่สุดบทบาทของท่านในฐานะผู้สำเร็จราชการแห่งพระเจ้าครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับทำความรู้จักกับชายผู้เป็นตำนานท่านนี้กันก่อน ท่านมีนามว่าแชคมูฮัมหมัดอาลีชุกรี หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อโต๊ะกีแซะครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าอธิบายความเป็นท่านได้ดีมากๆเลยครับ คือ แม้ว่าเท้าของท่านจะเดินอยู่บนผืนดินเหมือนกับพวกเราทุกคน แต่หัวใจหรือจิตวิญญาณของท่านนั้นกลับล่องลอยเชื่อมโยงอยู่กับสิ่งที่สูงส่งกว่านั้นมากครับ นั่นก็เลยทำให้ความสำคัญของท่านมันไปไกลกว่าการเป็นแค่ครูผู้สอนธรรมดาธรรมดา แต่ท่านถูกมองว่าเป็นเหมือนเงาสะท้อนที่มีชีวิตของเจตจำนงแห่งพระผู้เป็นเจ้าบนโลกใบนี้เลยทีเดียว คำถามคือ แล้วการที่จะไปให้ถึงสถานะทางจิตวิญญาณที่สูงส่งขนาดนั้น มันหมายความว่ายังไง เรามาทำความเข้าใจแนวคิดของคำว่าวลียุลล้อกันก่อนครับ คำว่าวาลียุลล้อเนี่ยนะครับ แปลตรงๆด้วยว่า สหายของพระเจ้า ซึ่งก็คือบุคคลที่บรรลุความใกล้ชิดกับพระองค์ในระดับที่พิเศษมากๆ เป็นคนที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลระหว่างความเมตตาและอำนาจจากเบื้องบนครับ ทีนี้ในตำนานทางจิตวิญญาณนะนะครับ มันมีการพูดถึงบททดสอบอันหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าสามารถยกระดับคนธรรมดาให้ไปสู่สถานะอันสูงส่งนี้ได้ บททดสอบที่ว่าก็คือ การต้องไปพำนักที่สถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้ครบ สี่สิบ วันศุกร์แบบติดต่อกันเลยนะครับ และเงื่อนไขสำคัญก็คือ ระหว่างนั้น ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย หรือมีอุปสรรคใด ๆ มาขัดขวางโดยเด็ดขาดเลยครับ แต่เรื่องราวการเดินทางของตุกีแซะนั้น โอ้โห ต้องบอกว่ามันก้าวข้ามบททดสอบในตำนานนี้ไปไกลแบบชนิดที่น่าทึ่งมากเลยครับ คือมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ให้ข้อมูลต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ว่าสถานที่จริง ๆ ที่ท่านไปบำเพ็ญเพียรคือที่ไหน ซึ่งความไม่แน่ชัดตรงนี้แหละครับ ที่ยิ่งเพิ่มความลึกลับน่าค้นหาให้กับเรื่องราวของท่านเข้าไปอีก ประเด็นคือโต๊ะกีแซะท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นแค่ สี่สิบ วันศุกร์ตามตำนาน ไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่ท่านทำมันไปไกลกว่านั้นอีกครับ คือแทนที่จะเป็น สี่สิบ วันศุกร์ท่านกลับพำนักอยู่ในการปลีกวิเวกเพื่อฝึกฝนจิตวิญญาณ เป็นเวลายาวนานต่อเนื่องถึง เจ็ด ปีเต็มๆเลยครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ตลอด เจ็ด ปีนั้น ท่านไม่เจออุปสรรคอะไรเลย ไม่เจ็บป่วย ไม่แม้แต่จะรู้สึกเหนื่อยล้า มันราวกับว่าร่างกายของท่านได้ละลายหายไปเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฟานะไปแล้วนั่นเองครับ แล้วความหมายที่แท้จริงเบื้องหลังการบำเพ็ญเพียรที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ จริงๆ แล้วหัวใจของมันก็คือ การบรรลุถึงสภาวะที่อยู่เหนือตัวตนนั่นเองครับ ใช่ครับ การพำนักภาวนา เจ็ด ปีนั้น จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการเพื่อไปให้ถึงสภาวะที่เรียกว่าฟานา ซึ่งก็คือการสลายอัตตา หรือการยอมจำนนต่อตัวตนของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ นะครับ เส้นทางนี้มันก็เหมือนมีขั้นตอนของมันอยู่ เริ่มจากขั้นแรกคือการสละตัวตนของเราออกไปก่อน พอตัวตนของเราหายไป มันก็จะเป็นการเปิดทางให้สิ่งอื่น หรือก็คือเจตจำนงแห่งพระเจ้าได้เข้ามาแทนที่ และขั้นสุดท้ายก็คือการกลายเป็นภาชนะอันบริสุทธิ์สำหรับพระองค์โดยสมบูรณ์ครับ และสภาวะฟานาที่สมบูรณ์แบบนี้แหละครับ คือสุดยอดของสิ่งที่เรียกว่ากรอมัตซึ่งมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แบบที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ แต่มันคือเหมือนตราประทับจากพระเจ้า ที่รับรองว่าบุคคลผู้นั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวตนทั้งหมดไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ได้กำหนดบทบาทและมรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างไรบ้าง หลังจากบรรลุสภาวะนั้นแล้วสถานะของท่านก็เปลี่ยนไปครับ ท่านไม่ใช่แค่ครูอีกต่อไป แต่คือผู้สำเร็จราชการแห่งพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มาพร้อมกับอำนาจและความรับผิดชอบทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มาก หน้าที่ของผู้สำเร็จราชการเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นความรับผิดชอบล้วนๆเลยครับ ตั้งแต่การปลุกเร้าจิตใจผู้คน ห้ามปรามการกระทำที่ไม่ดี คอยช่วยเหลือค้ำจุนชุมชน และที่สำคัญคือการมอบพรหรือที่เรียกว่าบารักัตให้แก่ผืนแผ่นดินและผู้คนครับ และจุดนี้สำคัญมากนะครับ คือต้องเข้าใจว่าสถานะของวลี หรือผู้สำเร็จราชการนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าเลือกโดยตรงเลย ไม่ใช่สิ่งที่คนในสังคมจะมาแต่งตั้งกันเองได้ นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าอำนาจของท่านนั้นมาจากเบื้องบนอย่างแท้จริงครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็มีบันทึกยืนยันไว้ในบทกวีโบราณด้วยนะครับ ที่บอกเล่าถึงการเดินทาง เจ็ด ปีของท่าน และการได้รับตราประทับรับรอง ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับมาสู่แผ่นดินไทยในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณ สุดท้ายนี้เรื่องราวของโต๊ะกีดิซะก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้กับเรานะครับ ว่าการที่คนธรรมดาคนหนึ่ง จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง จนกลายเป็นภาพสะท้อนแห่งเจตจำนงของพระเจ้าบนโลกได้นั้น แท้จริงแล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ครับ